โตโน่ ภาคินรีบโผเข้ากอดใบเตยหลังปล่อยโฮทรุดลงพื้นในพิธีไว้อาลัยแตงโม เป็นงานที่เรียกน้ำตาทุกคนสำหรับพิธีไว้อาลัยแตงโมนิดา นักแสดงสาวผู้ล่วงลับจากเหตุการณ์พลัดตกเรือสปีดโบ๊ทเสียชีวิตอย่างปริศนาในแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งเมื่อวานวันที่ 13 มีนาคม 65 ได้จัดขึ้นเป็นวันสุดท้ายณคริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพ Liberty Church Bangkok โดยมีเพื่อนๆในวงการบันเทิงเข้าร่วมพิธีไว้อาลัยเป็นจำนวนมาก ขณะที่ทางด้านใบเตยสุธีวรรณหรือใบเตยอาสยามก็ได้ร่วมพิธีไว้อาลัยส่งแตงโมนิดา กลับสู่สวงสวรรค์โดยเจ้าตัวได้โพสต์ภาพในพิธีไว้อาลัยระบุข้อความว่ามาส่งพี่สาวนะคะไปอยู่ในที่สุข สงบในอ้อมกอดของพระเจ้าในอ้อมกอดของพ่อโสไม่ต้องห่วงและเป็นทุกข์กับเรื่องใดๆอีกแล้ว พี่สาวเหนื่อยกับชีวิตมามากแล้ว สู้กับชีวิตถึงที่สุดแล้วได้เวลาพักแล้วนะพี่สาว ขณะที่ในโลกออนไลน์ได้มีการแชร์ภาพของโตโน่ ภาคินอดีตคนรักของแตงโมได้กอดปลอบใจใบเตย หลังเข้ามาทักทายแล้วปล่อยโฮทรุดลงกับพื้น เรียกว่าบีบหัวใจทุกคนที่พบเห็นจริงๆ